สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Heart Station สถานีหัวใจอีกครั้ง วันนี้เราจะมาพูดถึงการตัดสินใจที่เจ็บปวดที่สุด แต่ก็ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิต นั่นคือการปล่อยมือ หลายครั้งที่เราเข้าใจว่าความรักที่แท้จริง คือการจับไว้ให้แน่น การสู้ให้ถึงที่สุด การทนอยู่เพื่อหวังว่าสักวันทุกอย่างจะดีขึ้น เราเชื่อว่าการยึดติดกับความรักที่เรามีอยู่ คือความภักดีต่อความรู้สึก แต่นั่นคือความเข้าใจผิดครับ ความพยายามที่จะยื้อความสัมพันธ์ที่ตายแล้วไว้ หรือการยอมทนอยู่กับคนที่ทำร้ายหัวใจเราซ้ำๆ แท้จริงแล้วมันคือการพันธนาการตัวเราเองไว้กับความเจ็บปวดต่างหาก ความจริงที่วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจร่วมกันก็คือ บางทีการปล่อยเขาไปคือการช่วยตัวเอง มันคือการตัดสินใจที่จะปลดปล่อยหัวใจคุณจากภาระที่หนักอึ้ง และมอบโอกาสให้ตัวเองได้กลับมาหายใจอย่างเต็มปอดอีกครั้ง ต้นทุนของการยึดติด ทำไมเราถึงกลัวที่จะปล่อยมือ เหตุผลหลักมักไม่ใช่ความรักที่มีต่อเขา แต่เป็นความกลัวที่ซ่อนอยู่ภายใน เรากลัวความว่างเปล่า กลัวการเริ่มต้นใหม่ กลัวที่จะต้องนิยามตัวตนใหม่ โดยไม่มีเขาอยู่ข้างๆ เราเสียดายเวลาที่ทุ่มเทไป เสียดายความทรงจำที่สร้างร่วมกัน จึงพยายามจับมันไว้ แม้ว่าจะเหลือแต่เพียงเปลือก ความกลัวเหล่านี้ทำให้เรายอมจ่ายต้นทุนที่สูงลิ่วเพื่อแลกกับมีเขาอยู่ แม้ว่าการมีอยู่ของเขาจะไม่ได้ทำให้เรามีความสุขอีกต่อไปแล้วก็ตาม เมื่อเราเลือกที่จะยึดติดกับความสัมพันธ์ที่ไม่สมบูรณ์ เรามักจะเริ่มสูญเสียความเป็นตัวเราเองไปทีละน้อย คุณต้องใช้พลังงานทั้งหมดไปกับการแก้ไขปัญหา การประคับประคองอารมณ์ของเขา หรือการพยายามทำความเข้าใจการกระทำที่ทำร้ายหัวใจคุณซ้ำๆ แท้จริงแล้ว มันคือการพันธนาการตัวเราเองไว้กับความเจ็บปวดต่างหาก ทำให้ตัวเราเองค่อยๆจมดิ่งลงไปในหลุมของความเจ็บปวดเรื้อรัง ชีวิตคือการเคลื่อนไหวไปข้างหน้า แต่การยึดติดทำให้คุณติดอยู่ในเขตแดนของการรอคอย ตราบใดที่คุณยังกุมพื้นที่ในใจไว้ให้กับคนที่จากไปแล้ว หรือคนที่ไม่อยากอยู่กับคุณแล้ว คุณก็จะไม่มีพื้นที่เหลือไว้ให้สำหรับสิ่งใหม่ๆ ที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิต คุณมองไม่เห็นโอกาสใหม่ๆที่อยู่ตรงหน้า เพราะสายตาของคุณยังคงจับจ้องไปที่ประตูที่ปิดตายบานเดิม การยึดติดจึงเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางการเติบโตและการมีความสุขในอนาคตของคุณเอง การปล่อยไปคือการทำดีกับตัวเอง การปล่อยเขาไปไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ แต่แปลว่าคุณเลือกที่จะชนะ การปล่อยไปคือการประกาศอิสรภาพให้แก่หัวใจคุณ คุณกำลังบอกกับจักรวาลว่า ผมจะไม่ยอมให้ความสุขของผมถูกกำหนดโดยการกระทำของคนอื่นอีกต่อไป คุณได้อิสระจากความผันผวนทางอารมณ์ของเขา และได้เวลาและพลังงานทั้งหมดกลับมา เพื่อดูแลตัวเองทำในสิ่งที่รัก และสร้างชีวิตที่คุณต้องการจริง ๆ การปล่อยมือคือการเปลี่ยนจากบทบาทของผู้ถูกกระทำที่ต้องรอการเปลี่ยนแปลงจากคนอื่น มาเป็นผู้สร้างสรรค์ที่รับผิดชอบต่อความสุขของตัวเองอย่างเต็มที่ การตัดสินใจปล่อยไป เป็นการแสดงความเคารพต่อความรู้สึกและความปรารถนาของตัวเองอย่างสูงสุด คุณกำลังส่งข้อความที่ชัดเจนให้กับตัวเองว่า ผมสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ การปล่อยคนที่ไม่ให้เกียรติคุณไป คือการตั้งมาตรฐานว่าความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณจะต้องเป็นอย่างไรบ้าง หากความสัมพันธ์นั้นมีแต่ความเครียด ความเศร้า หรือความไม่มั่นคง การปล่อยไปคือการเลือกคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า การเลือกความสงบทางจิตใจมากกว่าความวุ่นวายทางอารมณ์ ไม่มีรักใดที่ควรแลกมาด้วยความสุข ความสงบ และความเคารพในตัวเองอย่างต่อเนื่อง เมื่อเราปล่อยมือจากการพยายามที่จะควบคุมหรือแก้ไขสถานการณ์ที่ไม่สามารถแก้ไขได้ เราจะสามารถมองความสัมพันธ์และอีกฝั่งได้อย่างเมตตามากขึ้น คุณอนุญาตให้เขาไปในทางที่เขาต้องการ และสำคัญที่สุดคือ คุณให้อภัยตัวเองที่เคยพยายามอย่างหนักในการแก้ไขสิ่งที่เกินกว่าอำนาจของคุณ และมอบโอกาสให้ตัวเองได้พักผ่อนและเยียวยา การปล่อยไปไม่ได้หมายถึงหมดรัก แต่คือรักมากพอที่จะยอมรับความจริง และรักตัวเองมากพอที่จะเลือกความสุข ก้าวแรกสู่การช่วยตัวเอง ก้าวแรกสู่การช่วยตัวเองคือ การยอมรับความจริงอย่างไม่หนีหาย ไม่พยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงว่าเขาอาจจะกลับมา หรือถ้าเราดีขึ้นเขาจะเปลี่ยนไป ความสัมพันธ์นี้อาจมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว และความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณอาจเปลี่ยนไปแล้ว การยอมรับว่ามันจบลงแล้ว คือการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง การปล่อยมือมาพร้อมกับความเศร้า จงอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจ แต่ไม่ใช่การจมอยู่กับความรู้สึกผิด เมื่อตัดสินใจปล่อยไปแล้ว จงสร้างขอบเขตที่ชัดเจนระหว่างคุณกับเขา นี่คือการปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวดซ้ำซาก การลดการติดต่ออย่างเด็ดขาดในช่วงแรกคือวิธีที่ดีที่สุดในการตัดวงจรของการยึดติด และหันกลับมาดูแลบ้านที่สำคัญที่สุด นั่นคือหัวใจและร่างกายของตัวเองอย่างแท้จริง การปล่อยไปไม่ได้หมายถึงการอยู่คนเดียว แต่มันหมายถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงที่สุด นั่นคือความสัมพันธ์กับตัวเอง ใช้เวลานี้ในการค้นพบว่าคุณคือใครเมื่อไม่มีเขาอยู่ข้างๆ จงค้นหากิจกรรม งานอดิเรก หรือผู้คนที่เติมเต็มความสุขและคุณค่าในชีวิตของคุณ โดยไม่ต้องพึ่งพาใครอีก เรียนรู้ที่จะฟังเสียงความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง และตอบสนองความต้องการเหล่านั้น ด้วยความรักและความเข้าใจ คุณผู้ฟังทุกท่านครับ การปล่อยมือไม่ใช่จุดอันตบของโลก แต่คือการเปิดประตูบานใหม่ที่นำไปสู่ชีวิตที่เบาและเป็นอิสระ การที่เราเลือกที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวด คือการตัดสินใจที่เมตตาที่สุดที่คุณสามารถทำได้เพื่อตัวเอง วันนี้ถ้าคุณกำลังลังเลว่าจะยื้อต่อหรือพอแค่นี้ ขอให้จำไว้ว่าการปล่อยเขาไป คือการช่วยชีวิตคุณเอง จงเลือกที่จะมอบโอกาสให้ตัวเองได้กลับมาเป็นคนที่มีความสุข มีคุณค่า และได้รักคนที่คู่ควรกับความรักที่ยิ่งใหญ่ของคุณจริงๆ ถ้าคุณต้องการกำลังใจและมุมมองที่ช่วยปลดปล่อยหัวใจคุณจากความเจ็บปวดและพันธนาการ ขอเชิญชวนคุณติดตามช่อง Heart Station สถานีหัวใจ เพื่อรับฟังเรื่องราวที่จะทำให้หัวใจของคุณกลับมาเปล่งประกายอีกครั้ง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ